สวัสดีค่ะสนั่นโซเชียลมีเดียกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อมีภาพอักษรย่อ FA บนเคสโทรศัพท์ของลิซ่า ซึ่งจริงๆแล้วภายในภาพที่ลิซ่าลงใน IG ของเธอ ลิซ่าได้ crop ภาพออก จนไม่เห็นตัวอักษรบนเคสโทรศัพท์นะคะ แต่พี่ทีมแดนเซอร์ของลิซ่าใน YGX ที่ร่วมขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตกับลิซ่าได้ลงภาพนี้ด้วยแบบเต็ม ไม่ได้ crop ตัวอักษร FA บนเคสโทรศัพท์ของลิซ่าออก ก็เลยกลายเป็นเรื่องฮือฮาในโซเชียลมีเดียทันที ถึงแม้ว่าภาพดังกล่าวจะถูกลบไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่รอดพ้นสายตาชาวเน็ตไปได้นะคะทุกคน ชาวเน็ตต่างคาดเดาความหมายเต็มของตัวอักษร FA บนเคสโทรศัพท์ของลิซ่า ไม่ว่าจะเป็น FA มาจาก FA Cup หรือเปล่า เพราะลิซ่าก็เคยมีข่าวว่าไปดูการแข่งขันฟุตบอล เธออาจจะชื่นชอบรายการนี้เป็นการส่วนตัว หรือคำเต็มของ FA อาจจะเป็น fan art หรือเปล่า แต่ความหมายอีกอย่างหนึ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกัน นั่นคือ FA ดันไปสอดคล้องกับชื่อและนามสกุลของคุณเฟเดริกอาโน ถึงแม้จะมีรูปภาพออกมาให้เห็นชัดๆกันขนาดนี้ แต่ก็ยังมีshipper ที่ไม่น่ารักบางคน พยายามสะกดจิตหมู่ ว่าตัวอักษรบนเคสโทรศัพท์ของลิซ่าเป็นตัวอักษร BA ต่างหาก แฟนคลับคนหนึ่งไม่ทนนะคะ ออกมาแสดงความเห็นว่า ตัวอักษรบนเคสโทรศัพท์เป็น FA จริงๆ shipper คู่อื่นพยายามเบี่ยงเบนข้อมูล เคสนี้เป็นเคสที่ทำขึ้นที่เดียวกันกับของคุณซิต้าคู่หมั้นคุณชอนอาโน น้องชายของคุณเฟเดริก โดยเคสโทรศัพท์ของคุณซิต้าจะมีชื่อของคุณชอนสลักไว้หลังเคสเช่นเดียวกัน และเคสโทรศัพท์ของคุณชอนเอง ก็จะมีตัวอักษรว่าซิต้า ซึ่งเหมือนกันกับเคสของลิซ่าที่เธอมีตัวอักษรสลักหลังเคสว่า FA ในขณะที่เคสของคุณ FA เองก็สลักว่า LM ซึ่งพอแอดไปส่องดูภาพของคุณซิต้านะคะ ก็ปรากฏว่าจริงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเคสโทรศัพท์ของเขาเนี่ยก็มีการสลักอักษรย่อว่าชอนจริงๆ งานนี้วงในเปิดเผยว่าเคสโทรศัพท์ที่กำลังเป็นประเด็น เป็นเคสโทรศัพท์ที่มีการสั่งทำพิเศษโดยเป็นเคสคู่ ซึ่งเมื่อแฟนๆที่ลุ้นและเชียร์ลิซ่าและคุณ FA อยู่รู้ ก็ปลื้มปริ่มกันมากๆนะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้สื่ออินเตอร์ได้มีการเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย แอดขอหยิบยกบางช่วงบางตอนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะโดยสื่ออินเตอร์กล่าวว่าเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมา เสร็จสิ้นการแสดงคอนเสิร์ตการกุศลที่ใหญ่ที่สุดในปารีสประเทศฝรั่งเศส คุณพ่อและคุณแม่ของลิซ่าได้เข้าร่วมชมการแสดงเพื่อให้กำลังใจลูกสาว นอกเหนือจากคุณพ่อคุณแม่ของลิซ่าแล้ว สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของทุกคนเป็นพิเศษ นั่นคือคุณเฟเดริกอาโน แฟนหนุ่มที่กำลังเป็นข่าวลือเรื่องการคบหาดูใจกันของทั้งคู่ เขานั่งอยู่ใกล้กับแม่ของลิซ่าบนที่นั่งผู้ชม ในขณะที่ช่วงเวลาที่ลิซ่าถ่ายภาพกับแดนเซอร์จาก YGX แดนเซอร์คนหนึ่งใน YGX ได้เปิดเผยความสัมพันธ์อันสุดแสนโรแมนติกของลิซ่าและเฟเดริกอาโนแบบไม่ตั้งใจ ในภาพที่แดนเซอร์ลงเผยให้เห็นเคสโทรศัพท์ลิซ่าได้มีอักษรย่อว่า FA ซึ่งดูเหมือนจะเป็นคำย่อมาจากคำว่าเฟเดริกอาโนเมื่อชาวเน็ตได้พูดถึงภาพนี้ในโซเชียลมีเดียก็มีการลบออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อแฟนๆได้เห็นรายละเอียดเช่นนี้ ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เป็นความสัมพันธ์ที่สุดแสนจะโรแมนติกซึ่งกล่าวต่อนะคะเพื่อนๆว่าตามคำบอกเล่าของคนวงใน ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าเฟเดริกอาโนและครอบครัวของเขากำลังยุ่งอยู่ในงานหลุยส์วิตตงในแคลิฟอร์เนีย แต่เพื่อที่จะให้ทันการแสดงคอนเสิร์ตของลิซ่า เฟเดริกและครอบครัวของเขาได้ใช้เวลาประมาณ 13 ชั่วโมงจากแคลิฟอร์เนียไปยังฝรั่งเศส เพื่อสนับสนุนลิซ่า ในขณะเดียวกันนะคะเพื่อนๆเมื่อวานนี้เนี่ยคุณบาบิน CEO BVLGARI ได้ลงใน IG ถึงการเปิดตัวคอลเลกชันนาฬิกาของ LVMH โดยมีแคมเปญที่ชื่อว่า LVMH Watch Week 2024 ในชายหาดไมอามี่ซึ่งแน่นอนว่ามีนาฬิกาที่เป็นการ collab ระหว่างลิซ่ากับ Bulgari ด้วย แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ